สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ วันนี้ก็ หาอยู่หากินคือเก่าครับ ลงน้ำมูลเฮา วันนี้ใส่เบ็ดไว้ เหยื่อปลาดุกนี่ประมาณเจ็ดแปดหลังครับ เอาปลาดุก สื่อน้ำเพิ่นมาเมื่อวันกิโลกว่าๆครับแต่แปดโต้นี่ละมั้งครับประมาณแปดโต้เสียบใบ เสียบใบสองเซนครับ เส้นหนึ่งก็ใกล้ฮอดแล้วครับอยู่ข้างหน้าเฮานี่แหละแล้วก็อีกเส้นหนึ่งไต่ตอมอครับ ไต่ตอมอบ่กี่หลังนะครับ มัดห่างๆทิ่มใบเบิ่ง แต่ก็ งวดที่แล้วก็ได้อยู่ไต่ตอมอนั่นแหละครับตัวหนึ่งเป็นปลากดคัง ก็บ่ใหญ่แห้งครับประมาณจักสองโลกว่าๆอ่ะมื้อนี้สิเป็นจังไดครับ สิมีตัวให้เห็นบ่สิมันบ่ ติดตามเบิ่งครับ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งเส้นนี้ครับเส้นแรก เส้นนี้ประมาณ ห้าหกหลังครับ บ่มีอาการหยังดอกครับ <laughs> ปวดปัดไว้ ยังปกติ โอ้ อันนี้เหลือ เอาแต่หัวไปกินครับเนี่ย เหลือแต่หางโอ้ย ปลาชะโดครับแบบนี้ ปลาชะโดเอาไปกินแล้วลังหนึง เก่งครับปลาชะโดนี่ ก็บ่กัดเบ็ดเลย กัดเอาแต่ โตปลาอู้นี่ครับ ปลานี่ใหญ่เติบครับ น่าจะเป็นปลาชะโดครับตัวนี้ ขุนแห้ง นั่งอย่างเงี้ยเรือครับ ไปแบบเร็วๆเลย นี่ก็เงี้ยเรือ อันนั้นก็เงี้ยเรืออยู่ครับนั่นนะ เดี๋ยวไปเบิ่ง ใต้สะพานครับจะเป็นยังไง เหลืออีกบ่กี่หลังหรอกครับอยู่ใต้สะพาน มองเคยได้ปรากฏครั้งวัง รอบ ที่ผ่านมานี่ครับ ปรากฏครั้งกับบ่ใหญ่ครับสองโลกว่าๆรอบนี้สิ มีโต้ให้เห็นบ่ครับ ครับนี่ ตอนนี้มาฮอด หมองสองหลังสุดท้ายเฮานี่ หลังนี่มีอาการครับนี่นี่นี่มองขวดมองนี่ ขวดโดดครับ แล้วก็ลิ้นดิ้นอยู่นั่นนะน่าจะมีโต้ครับตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นมึงครับเป็นปลาหยัง สองหลังสุดท้ายครับ น่าจะกินอยู่หลังนี่ครับ หลังริมตอหมอฟังทางนี้ หลังนี้เยอะยังเหลือครับ มาเมืองหลังนี่แหละครับ ริมตอหมอ หรือปลาเหยื่อบ่ครับดึง <laughs> ปลาเหยื่อคือสิดึงแห้งแท้ แม่นอยู่ครับแม่นปลาอยู่ บ้านหยัง อุปกดคังครับ กดคังปกดคังอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยครับ อ่ามาแล้วเมื่อนี้หลังสุดท้ายอีกแล้ว <laughs> หลังสุดท้ายหลังสุดท้าย <laughs> ไปต้มแล้วนี่ แบ่งไปต้มเด้อ กดคัง ใหญ่ดอกสองโลนี่ละ ครับ อืม ส่วนนี้มาหลังสุดท้าย อ่ะมื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับมื้อนี้ กับการมาใส่เบ็ดเนาะครับ เหยื่อปลาดุกเฮา ถือว่า ก็ยังมันอยู่ครับ <laughs> มาได้หลังสุดท้ายพอดีเลยครับ คือยังเที่ยวก้อนเลยครับเที่ยวก้อนก็ได้หลังสุดท้ายอยู่เลาะตอมอสะพานครับ อันนี้ก็เป็นปลากดคังเนาะครับปลากดคังจากสองโลกว่าๆนี่แหละครับสองโลครึ่งนี่แหละ พอได้ต้มไปเนาะครับ ขอบคุณทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชม ฝากติดตามผลงานน้ำแน่ครับฝากกดไลค์กดแชร์เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ